ที่จ้า น้องปลาปลาหน่อยจ้า หน่อยอยู่จ้า แบบแบบ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องน้องเปียโนน้อยอีกแล้วจ้า มื้อนี้น้องเปียโนน้อยสิพามากินก้อยข้าวปุ้นอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า อันนี้คลิปน้องเปียโนน้อยถ่ายตั้งแต่มื้อก่อน มื้อตั้งแต่อีแม่กินก้อยข้าวปุ้นพุ้นละจ้า แต่ว่าอีแม่บ่ยอมตัดคลิปให้น้องเปียโนน้อยแหมจ้า พี่ๆ เอฟซี อีแม่มีตั้งแต่เลาะเด้อจ้า พี่ๆ เอฟซี บ่ตัดคลิปให้น้องเปียโนน้อยเลย มื้อนี้อีแม่มีเวลาว่างเนาะจ้า ก็ได้ลงคลิปเดิกๆ คือเก่าจ้า แต่ว่าก็มาหาพี่ๆ เอฟซีสู่คู่สู่คนเด้อจ้า อย่าลืมน้องเปียโนน้อยเด้อจ้า ช่วงนี้น้องเปียโนน้อยบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลย มามื้อนี้ก็มาให้พี่ๆ เอฟซีหายคิดฮอดคิดถึงน้องเปียโนน้อยนะจ้า มามาจ้า มาแซ่บๆ กับน้องเปียโนน้อยจ้า น้องเปียโนน้อยกินก้อยข้าวปุ้นใส่ผักบุ้งลวกจ้าพี่น้อง อีแม่ก็ใส่ปลาแดกให้น้องเปียโนน้อยกับไข่ต้มจ้า น้องเปียโนน้อยก็สาวเอาสาวเอาเลยจ้า แซ่บหลาย แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบ่ปอ แซ่บเลย
น้องเปียโนน้อยก็กินกับอีพ่ออีแม่เด้อจ้า ของอีพ่อกับอีแม่เผ็ดหลาย น้องเปียโนน้อยกินนำบ่ได้จ้า พี่ๆ เอฟซี น้องเปียโนน้อยก็กินของเจ้าของอยู่ผู้เดียว สาวเอาว่าซั่นจ้า อีพ่อกับอีแม่ก็บ่สนใจน้องเปียโนน้อยคือกันจ้า น้องเปียโนน้อยก็บ่สนใจอีพ่อกับอีแม่คือกันล่ะ น้องเปียโนน้อยก็กินของน้องเปียโนน้อยอย่างเดียวจ้า พี่ๆ เอฟซี มื้อนี้อีแม่ก็สิมาตอบคอมเมนต์พี่ๆ เอฟซีเนาะจ้า พี่ๆ เอฟซีทักกันเข้ามาหลายจ้า ถามว่าน้องเปียโนน้อยอายุเท่าใด อายุเท่าใด อายุจักปี ว่าซั่นว่า น้องเปียโนน้อยอายุ 1 ขวบ 7 เดือนเด้อจ้า พี่ๆ เอฟซีจ้า ว่าน้องเปียโนน้อยหั้นโตน้อยซื่อๆ จ้า กินข้าวก็กินบ่หลายจ้า พี่ๆ เอฟซี เดี๋ยวนี้อีแม่ก็อุกกะอังกับน้องเปียโนน้อยอีกแล้วจ้า น้องเปียโนน้อยบ่ค่อยมักกินข้าวอีกแล้วจ้า พี่ๆ เอฟซี ทีแรกน้องเปียโนน้อยได้กินยาวิตามิน น้องเปียโนน้อยก็มักกินข้าวบักคักเลยจ้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยาก็บ่ได้มีผลจ้า น้องเปียโนน้อยกลับเข้าสู่สภาพเดิมละจ้า น้องเปียโนน้อยไม่อยากกินข้าวเลย หนูโตแล้ว หนูอยากหุ่นดีๆ สวยๆ หนูไม่อยากอ้วนเหมือนแม่ๆ จ้า น้องเปียโนน้อยก็เลยบ่ค่อยกินข้าวจ้าพี่น้องจ้า ตำตั้งแต่นมอย่างเดียวจ้าซุมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าน้องเปียโนน้อยก็เห็นอีแม่กับอีพ่อกินหยัง น้องเปียโนน้อยก็กินนำเบิดซุอย่างจ้า แม่นแท้ตำบักหุ่งเผ็ดๆ จ้าพี่น้อง น้องเปียโนน้อยแฮงมักกินนำอีพ่อกับอีแม่จ้า ว่าแต่ว่าเห็นอีแม่กินน้องเปียโนน้อยจกนำเลยจ้า จกแล้วก็เผ็ดโฮบว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เอาละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องเปียโนน้อยก็ขอลาไปก่อน ฝากกดแชร์แหน่เด้อจ้า